สวัสดีทุกๆ ท่าน ชีวิตเปิดทางให้ร่ำรวยแล้ว สาธุ เพื่อรับดวงชะตาบารมี คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ เปิด 12 ราศี บารมีเงินแสนเงินล้าน หมอลักษณ์ได้ฟันธงเอาไว้ว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น โชคลาภ ความมั่นคง ความโชคดี บารมีจะปรากฏขึ้น ฉะนั้นแล้ว ถ้าตัวของพวกท่านได้มาเห็นคลิปนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวของพวกท่านด้วย เพราะโชคลาภบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี แก่ตัวของพวกท่าน คนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ ประจำปี พ.ศ. 2567 สรุป หมอลักษณ์ฟันธงได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ตัวของพวกท่านนั้นอาจจะมีการขัดสนเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตาม ตัวของพวกท่านก็จะผ่านพ้นมันไปได้ และมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยทรัพย์สินและเงินทอง โชคลาภบารมีจะหลั่งไหลเข้ามา ถ้าตัวของพวกท่านเดินทางไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เห็นคนขายลอตเตอรี่ ให้ตัวของพวกท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครอง ดวงชะตาบารมีบังเกิดแล้ว ให้ตัวของพวกท่านมีโชคมีลาภ มีบารมีเงินแสนเงินล้านอย่างแน่นอน ใครก็ตามที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคลาภบารมี การทำธุรกิจของพวกท่านนั้นจะรุ่งโรจน์ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การค้าขายออนไลน์หรือออฟไลน์ ผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนตัวของพวกท่านแบบไม่ขาดสาย จนตัวของพวกท่านไม่อยากเชื่อเลยว่า ตนเองจะโชคดี มีบารมีเงินแสนเงินล้านขนาดนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน แต่เป็นบุพกรรมเก่าที่ตัวของพวกท่านได้สร้างตั้งแต่อดีตชาติ ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านสาธุ เพื่อรับดวงชะตาบารมี เงินแสนเงินล้าน แล้วตัวของพวกท่าน และชีวิตของพวกท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังการทำนายแบบจัดหนักจัดเต็ม ให้ตัวของพวกท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ไม่ว่าจะเป็นดินบ้าน หรือรถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนาเอาไว้ ให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตขึ้น และพิมพ์คำว่าสาธุ ข้าพเจ้าขอรับเอาโชคเอาชัย รับเอาพร รับเอาบารมีเงินแสนเงินล้านในครั้งนี้ โชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย ดวงชะตาบารมีไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญ ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผล นี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เปิดการทำนายหลายสำนักของอาจารย์ชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลาย หมอช้าง หมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไซ และอาจารย์อื่นๆ อีกมากมาย ได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่า ใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ดวงชะตาบารมีโดดเด่น ไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตาม จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ด้านการงานนั้น ตัวของพวกท่าน ถ้าทำอยู่ข้าราชการ ก็จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ ตัวของพวกท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งแน่นอน ถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกชนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อยหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง แบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือ จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ แน่นอน เมื่อการงานมา บารมีได้เปิดแล้ว การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อสายตาเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านในปี 67 นี้ จะมีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่นคง ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน รถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านใฝ่ฝันเอาไว้ จะกลายเป็นจริงในปี 67 นี้ ด้านสุขภาพร่างกายในปี 67 อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆ เพราะการงานดี การเงินดี แต่สุขภาพไม่ดีนั้น นั่นคือความฉิบหายที่สุดในชีวิต ฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่านมีการงานดี การเงินดีแล้ว สุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วย ให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกท่าน ด้านความรัก คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ตัวของพวกท่าน จะมีคนรักคนเมตตา คนโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือ อุ้มชูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลา จนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา หรือคู่รักที่คบหาดูใจกัน ให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอน ด้านความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวของพวกท่านในปี 67 นี้ จะมีโอกาสที่ร่ำรวย และมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอน เพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้ว สุขภาพร่างกายดีแล้ว ความรักดีแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วในปี 67 นี้ ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แห่งความโชคดีที่สุด ฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้าน ให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ขอบุญญาบารมี ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจหวังอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ ด้านการเงินการงาน ด้านสุขภาพและความรัก ความมั่งคั่งร่ำรวย ความโชคดี บารมีเงินแสนเงินล้าน บุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผล ให้ตัวของพวกท่านนั้น พบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอน ด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงชะตา เสี่ยงวาสนา เสี่ยงบารมีนั้น ถ้าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้น ให้ตัวของพวกท่านหยิบจับเอาลอตเตอรี่สักสองใบสามใบ เพราะรางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 อาจเป็นตัวของพวกท่าน จะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่น เงินแสนเงินล้านครอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ บารมีได้บังเกิดแล้ว ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่เด็ดขาด เพราะนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งมีความเก่าแก่ และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด หมอช้างหมอลักษณ์ อาจารย์ไพศาลแสนไส หมอปลาย และอาจารย์หลายๆ สำนัก ได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ราหูเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โชคลาภบารมี ปีมังกรทอง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นจะหลั่งไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านที่มีความเชื่อด้านการทำนายโชคชะตาบารมี ไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดี มีบารมีขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลในปี 67 นี้ ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้ เป็นคนที่มีบุญ 100% ให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้คนที่ท่านรัก เพื่อเป็นการเสริมดวง เสริมสร้างบุญญาบารมี เสริมสร้างความโชคดี ให้แก่ชีวิตของพวกท่าน และคนที่ท่านรัก ฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมี ความโชคดีของชีวิตแบบนี้ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากช่อง 12 ราศี แล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย บารมีเงินแสนเงินล้าน จะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง